สวัสดีครับ เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวพามาดูรังผึ้งโพรงป่า รังนี้เป็นรังที่เราย้ายมาเมื่อเช้านะครับ ก็ย้ายมาตอนเจ็ดโมงเช้าเอามาวางไว้ในสวนนะครับ เป็นผึ้งโพรงป่าที่เขาเข้ามาอยู่ในรังล่อเองนะครับ เข้ามาอยู่ในรังล่อเป็นเวลาห้าวัน ผมก็เลยย้ายมาไว้ในสวนนะครับ มาดูแลต่ออยู่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผึ้งโพรงป่าเนี่ยย้ายมาหนึ่งวันนะครับ วันแรกเลย มาดูว่าช่วงบ่ายเขาทำอะไรบ้างนะครับ ว่ามีผึ้ง ผึ้งนี่นะครับ มาดูกัน รังผึ้งนี้ย้ายมาเมื่อเช้านะครับ ตอนเจ็ดโมงตอนนี้บ่ายสี่โมงเย็นนะครับ มาดูกันว่าผึ้งเขาทำอะไรบ้าง หลังจากย้ายมาอยู่ที่ใหม่นะครับ นี่ ดูนะครับผึ้งบางส่วน ก็จะบินสำรวจอยู่รอบๆรังก็มีบางตัวนะครับ ยังบินสำรวจอยู่ว่าที่ใหม่ที่เขามาอยู่นะครับ เขาก็บินสำรวจอยู่หน้ารังก็รอบๆรังนะครับ ส่วนผึ้งบางส่วนที่เป็นผึ้งงานก็เริ่มออกหาอาหารแล้ว นี่นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นบางตัวเนี่ยมีละอองเกสรดอกไม้ติดขามาแล้วนะครับ นี่เขาขนมาเก็บไว้ ถือว่าคึกคักมากนะครับ ขนาดย้ายมาวันแรกนะครับ นี่ เป็นผึ้งโพรงป่าในธรรมชาตินะครับ นี่นะครับคึกคักมากหน้ารังนะครับ ย้ายมาวันแรกนะครับ ตอนเจ็ดโมงเช้าตอนนี้บ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ผึ้งเริ่มรู้แหล่งอาหารแล้วก็คือบินไปเก็บอาหารได้แล้วนะครับ ที่มีละอองเกสรติดขามาสีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับผึ้งโพรงป่าย้ายมาวันแรกนะครับ หาอาหารแล้วนะครับ ขยันมากครับวันแรก ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ก็บินไปเก็บละอองเกสรดอกไม้ เก็บน้ำหวานแล้วนะครับ เอามาไว้ในรวงรังแล้วนะครับ ถือว่าเป็นผึ้งขยันมากนะประชากรก็เยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเค ผึ้งโพรงป่าย้ายมาวันแรก เริ่มหาอาหารตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ เก็บอาหารได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เราให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะมีบางตัวที่ขาเหลืองๆก็คือเก็บละอองเกสรมาแล้วติดขามานะครับ ละอองเกสรดอกไม้นะครับ เราติดตามต่อไปนะครับรังนี้ถ้าผ่านไปสามเดือนสี่เดือน คิดว่าน่าจะเริ่มมีน้ำหวานน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ถือว่าประชากรเยอะนะครับ เป็นผึ้งดีเลยตัวนี้นะครับ